ในหอพักอ่ะ
ก็นี่ไงหอพักอยู่ข้างๆโรงเรียนเลย
ไม่เห็นจะรู้เลยว่าข้างโรงเรียนเรามีหอพักด้วย
ได้เสียงอะไรไหมเมื่อกี้
ได้ยิน
เหมือนมีคนอยู่ข้างๆห้องอะ
เฮ้ย
ใครปิดไฟอะ
เฮ้ย เฮ้ยขาใคร
ตุ๊กตาตัวไหนอะ
ตัวไหนเหรอ
ตุ๊กตาตัวนั้น
คำเตือนคลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป เป็นคลิปที่อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ไหนเนี่ย คนอยู่ไหนเนี่ยไหนบอกว่าจะมาตอนนี้ ช้าตลอดเลย เดี๋ยวเข้าหอก็ไม่ทันหรอกยิ่งเข้าหอวันแรกซะด้วยซ้ำโดนครูว่าแน่
พีทเร็วๆหน่อยเดี๋ยวเข้าหอไม่ทันนะทันอยู่แล้วจะรีบไปไหน
เฮ้ยไททันมันอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยไปตามไททันดีกว่าเดี๋ยวไม่ทันเอาอ่ะ
ตัง
เฮ้ยนั่นไงไททัน
ไททันอะไร
เร็ว
ไปไหน
ไปหอไง
ลืมไปเลย
หมดเลยไม่รู้เนี่ย
เร็ว
อ้าวมาสักทีแล้วแพรอ้าวพี่ก็เหมือนกัน
จะมาดู
อ้าวก้าวไททันก็ด้วย
มาแล้วเหรอ
ใช่
พวกเธอมาแล้วเหรอ กว่าจะมาแล้วเราจนเหงือกแห้งหมดแล้วเนี่ยว่าแต่สัมภาระทุกคนอะพร้อมทุกอย่าง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
ดีมากไปแล้วของเราก็พร้อมเลยเหมือนกัน
โอ้
ชิโน
ของเราก็พร้อมแล้วเหมือนกัน
โอ้ โคเมลอนอะเดี๋ยวสาย
ไปเดี๋ยวครูตีเหรอ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เร็วเร็วฝนตกฝนตกเร็ว
เร็ว
เฮ้ยทุกคนทุกคน
อะไร
ในหอพักอ่ะ
ก็นี่ไงหอพักอยู่ข้างๆโรงเรียนเลย
ไม่เห็นจะรู้เลยว่าข้างโรงเรียนเรามีหอพักด้วย
ก็นั่นไงพวกผู้ชายอ่ะมัวแต่เล่นก็ไม่สังเกตบ้างเลยว่าโรงเรียนเราอ่ะก็มีหอพักเหมือนกันโอเคอย่าเพิ่งเถียงกันเถอะรีบไปเถอะ
ฝนตกไปเร็วไปเร็วฝนตก
ไปเร็วเร็วเร็ว โอ้ยเร็วเร็วเร็วนี่ไงคือหอพักที่พวกเราต้องอยู่ร่วมกัน
เย้
เราลืมของอ่ะ
ลืมอะไร
ของอะไรอีกอ่ะ
เราลืมสายชาร์จแบตแล้วก็โทรศัพท์ไปที่บ้านเฮ้ยของเราก็เหมือนกันถ้างั้นเราขอไปเอาของก่อนนะ
โอ้ยอุตส่าห์บอกให้เช็คแล้ว
ไม่เกิน5 วิ
5 วิ 1
5 ชั่วโมง
ไปไป
ว้าว เจ้านี่เอาได้เราด้วยกันมา
สอง คนนี้นอนด้วยกันเลยเหรอ
เออดิไม่มีที่นอนแล้วอ่ะ
ใช่ ไม่มีอันนี้คือพีทเอ้ยอันนี้คือแพรแล้วก็นูพีท
สองคนนี้อยากขี้มิโนโตะตอนกลางคืนนะ
จะบ้าเหรอบัว
เอ้ย สนใจหน่อยไหมเราว่านะเราก็หิวเหมือนกันนะตอนเนี้ย
โคตรหิวเลยตอนนี้
ถ้าพวกเธอหิวอ่ะไม่มีปัญหาเลยเพราะเราจะสั่ง KFC มาเอง ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะ
หิว เมื่อไหร่ของจะมา
รอหน่อยนะ
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยเรือมารับเองนะ
โอเค มาแล้ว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 
ว้าว
น่ากินว่ะ
กินเลยไหม
เอาดิ
เอานี่ดีกว่า
นักเก็ตก่อนเลย
อยู่หอก็ต้องกินแบบนี้อะเนาะอร่อยมากเลยอะ
ความเด็กหออ่ะเพราะเราก็เลยต้องแย่งกันกินเนาะ
เนี่ยเสียดายพี่กับแพรมาช้าเดี๋ยวเราเหลือไว้ให้แล้วกันเนาะ
อิ่มมากเลย
อาบน้ำก่อนดีกว่าไหม
โอเค
ใครอาบก่อน
เดี๋ยวอาบกับออสการ์ดีกว่า
โอ้ เอาจริงดิ
ผู้ชายผู้ชาย
ผู้ชายผู้ชาย
รีบไปล่ะพี่จะได้อาบอีก ส่วนเราก็นอนรอก่อนแล้วกัน
เฮ้ยน้ำโคตรสบายเลย
เสร็จแล้ว โอ้โหยังรออะครับนอน
แล้วบัวหายไปไหนอ่ะ
เออดิ แบบน้ำแน่เลยอีกห้องนึงอะ
มาแล้วพอดีเจอห้องน้ำอีกห้องหนึ่งอะ
แล้วเมื่อไหร่พี่กับแพรจะมา
รอเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
นั่นดิ ได้เสียงอะไรไหมเมื่อกี้
ได้ยินได้ยิน
เหมือนมีคนอยู่ข้างๆห้องอะ
เฮ้ย
เสียงเหมือนคนปีนบันไดเลยอะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยจริง
เฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
เอ้า โอ้ย
สาม
ตกใจเลย
เอ้านี่พวกเธอมาแต่เมื่อไหร่แล้วตกใจอะไรมา
ก็ตอนแรกเราก็จะมาแกล้ง
เมื่อกี้พูดอะไรนะแกล้งอะไร
ไม่
แกล้งอะไรแพร
ไม่
แกล้งอะไร
ไม่ได้แกล้ง
แกล้งอะไรวะ
แกล้งอะไร
อย่าบอกนะว่าเสียงพวกนั้นนะพวกเธอเป็นคนทำ
ก็ใช่ดิไม่ใช่เธอ ไม่
เฮ้ยลุยไปเลย
จะไปไหน
ขอบคุณนะโตแล้ว
ออกมาจะไปไหน
ไหนอุ้ยพูดอะไรเมื่อกี้
ใครปิดไฟอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยขาขาขา
ขา
โอ้ยเราเอง
โอ้ยแต่ก็แต่คุณ
ไฟดับเหรอหรือว่าอะไร
เฮ้ยหรือว่าไฟตก
หรือว่ามันตามพวกเธอมาจากตอนที่แกล้งพวกเรา
อ๋อ
จิ้งจกจิ้งจกเป็นคนปิดไฟ
แต่เขาบอกว่าถ้าจิ้งจกอะตก มันเป็นลางไม่ดีนะ
เอามาจากไหนอะ
อินเทอร์เน็ต
ไม่
อย่า
ฟังแล้วเอาไป
มาปิดไฟให้
ทุกคนรีบตื่นนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะปลุก
โอเคโอเค
โอเคได้
เอ้ยเสียงดังนอนเลยนอน
เข้าก่อนเข้าก่อนไฟไฟนอนแล้ว
เสียงอะไรวะรำคาญนี่
โอ้ย ก้อนอยู่ได้นอนไม่หลับ
เสียงอะไรวะ
รำคาญไม่ไหวแล้วอีสองคนเนี้ยก้อนอยู่ได้ไปรุมมันเลยพี่บัว ไอ้สองคนนี้ หยดยังเลย
เป็นไงนอนหอคืนแรกสบายปะ
สบายมากเลย
โอ้ยพวกเรานี่แหละไม่สบายเพราะเสียงกรนของพวกมันสองคน
ไปเดี๋ยวนั่งดีกว่าทุกคนได้เวลาไปโรงเรียนแล้ว
ผู้หญิงอาบก่อนเลย
เออไปด้วยกันสามคนเลย
ก็ได้ไป
ผู้หญิงไปแล้วงั้นพวกเรามาจัดกันสักเพลง
มา
ทำไร
ไม่ง่วงนอนไปอาบน้ำไป แล้วพวกเธอไม่อาบน้ำ
อย่าให้รู้นะ
พวกเราไม่อาบน้ำพวกเราไม่รู้ว่าห้องน้ำอยู่ไหน
พวกผู้ชายสุดจัง
ไปพี่ไปอาบน้ำเถอะ
เมื่อไหร่จะมาวะโอ้แล้วอย่าเพิ่งหลับก่อนดิ
เฮ้ย
กว่าจะมาสักทีแน่รอเป็นปีแล้ว
อันนี้มันก็ไม่นานนะแต่พวกเธออะทำไมไม่อาบน้ำ
เขาบอกว่ารอพวกเธอไง
เออห้องน้ำมันต้องสองห้องแน่
ไม่บอกเขา
ก็แบบน้ำสี่รอยอยู่
เอาก็ได้เอาผ้าก่อน
ตรงนี้เอง
พี่ว่าเธอเอาชุดไปใต้หมอนเหรอ
ใช่
แม่รีดเหรอ
อย่าว่าแต่รีดเลยซักไม่ได้ซักเลย
ใช่
โอ้โห
ดมดมดม
เอ๊ะ
เสร็จแล้ว
อาบน้ำจริงปะเนี่ย
อันนั้นจริง
โคตรเร็วเลย
ส่องกระจก
ปะเนี่ยเออกลิ่นยังคาตัวอยู่เลย
ไปเลยโรงเรียนเขาอยู่นั่นแหละเว้ย
มันจิ้งจกไปแล้วมันจิ้งจก โอ้ยเดี๋ยวอ้วนเลย
เหนื่อยมากเลย
ทำไมเลิกเรียนช้าจังเลยวันนี้
วันนี้ดูแปลก
หมดแล้ว
เหนื่อยอ่ะกลับหอเถอะ
ไปไปไป
เฮ้ย
อะไร
พอเราลืมการบ้านที่โรงเรียนอ่ะถามจริง กลับไปเอาด้วยกันหน่อยดิ ไปไปไปเพื่อนกัน
เฮ้ยเดี๋ยว
เราว่าไม่ดีนะเราว่าไม่ดี
เราก็ว่าไม่ดีนะอย่าเลย
ฉันไม่ตัน
ใช่ใช่ใช่ ไปไหน เดี๋ยวอยู่ใกล้ๆอ่ะ
มันไม่ดีตรงไหนอ่ะเอาไปเอาการบ้านมาทำงานส่งครู
มันไม่ได้
ไม่
มันมืดแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ดีมันแค่ไม่ได้
ค่อยทำตอนเช้าก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่ทำหรอกเธอต้องรีบทำ
มันทัน
มีเหตุผล
ปัดว่ะ
เฮ้ยไปกันเถอะไปแพ้ไป
พวกเราตื่นแล้วเหรอ
เอาไงดีอ่ะ
มาเร็วดิ
ตามไปห่างอย่าห่วงแล้วกัน
เออไป
มาเร็ว
ฉันไม่อยากไปอ่ะ
ไม่ไปเอาพวกเธอเข้าได้ไหม
เอาไปเถอะเอาเลยไปเลยพวกเราคนนี้สองคนพอ
คำว่าไทยนี้เปล่า
เฮ้ย ไอ้ตัน เสียงนี้
เออไม่ต้องกลัวหรอกเนี่ยเราหาเจอแล้วไป
ไป เฮ้ยเสียงอะไรวะ
น่ากลัว
น่ากลัวไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เอาพวกเรากลัวแล้ว
เปิดไฟหน่อย
ไฟ
ไฟมันไม่ติด
อ้าวเฮ้ยไปอยู่บนเตียง
เสียงอะไรวะ
เสียงอะไรวะจะนอนไม่หลับไหมอ่ะคืนนี้
เสียงใครหัวเราะอ่ะ
เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ
บ้านมีไปแถวนี้แต่มองไม่เห็นทำไมวันนี้เรารู้สึกแปลกๆอ่ะ
เฮ้ย วันนี้วันพระนะ
ใช่
เฮ้ยจริงด้วย
แต่ตันอย่าบอกนะว่าตุ๊กตาตัวเล็กอีกแล้วอ่ะ
เราว่าน่าจะใช่นะ
ตุ๊กตาตัวอะไรอ่ะ
คุณ
ตุ๊กตาอะไรหรอ
ตุ๊กตาตัวไหนอ่ะ
ตัวไหนหรอ
ตุ๊ก
ตาตัวนั้น